อย่าจะหนุนจิคุณพ่อว่าเนี่ยคนนี้่มาเป็นเป็นเน,นี่นี่เป็นอย่างนี้ดูดูคนนี้นะแต่ก็ปรับเป็นอย่างนี้ครตาข้างหนึ่งมองคือล่างหน้านี่มันเบี้ยวหมดเลยคอทั้งลําตัวนี่นะเขาไม่ไม,ไม่ไม่เผยออกมาลําตัวเป็นรูเป็นรูเลยเป็นเบตทเรียชนิดหนึ่งที่คารมตั้งทานโลกของผมตั้งทานเนาะเนาะอย่าจิตหนุนจิตชูใจว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับ mm. I just testimony o uh, n on behalf h o u s e s don't give up don't give up we have hope we have hope we have love through Jesus Christ for sure many the disease like that we can heal I want the, all the people come to receive the salvation to receive the healing through Jesus Christ ขอบคุณพระเจ้าครับมีใครจะเป็นพยานอีกไหมครับ Anybody want to uh, testimony อ่าเชิญครับ ขอบคุณพระเจ้าค่ะเมื่อคืนนี้เนาะ Thank you Jesus ได้บอกพี่น้องพี่กลุ่มอธิษฐานตอนทีห้า Last n i g uh, we have a uh, before, before uh, during morning we have a prayer group คุณหมอนัดตรวจสุขภาพนี้เพราะว่าร่างกายบวม Because of the body problems uh, so today I go to the doctor have a yeah, checking body checking t h ขอบคุณพระเจ้า thank you thank you Lord พอได้ไปหาหมอหมอบอกว่าตรวจทั้งหมดสี่อย่างหัวใจแล้วก็ตับด้วยไตด้วยแล้วก็เบาหวานอ่ and then uh, the check about heart heart liver kidney and uh, sugar diabetes yes ผลตรวจออกมาทุกอย่างดีหมด thank you thank thank God p r a i s e t h e Lord everything normal แต่ว่ามีปัญหาที่เลือดเลือดจางเลือดซีดอ่าเอ่อปัดกับปัญหาแบบว่าเอ o เดือดเด o อดก problem because ตัวว่าเขาจางไปบ้างนะ not เอ่อ the blood got blood problem ที uh, ่เป็นบ่อยๆนั้นคุณหมอบอกว่าเลือดห uh, ล่อเลี้ยงในสมองไม่พออ่าที่เอ่อ sometimes uh, I feel that I ไ e i ีจริงเลยยุบยุบกี่เนี่ยฮะ e s y เด s y เ because of the blood not enough to uh, supply to the uh, to the brain Yes. ที่แรกก็เกิดความกลัวเพราะว่าอยู่ๆพอเวลามันหน้ามืดมันก็อาการชาแล้วก็บวมก็คิดไปหลายอย่างเหมือนกัน on the beginning I thought it's a very maybe a serious disease and very worried and serious about it แต่ในความเชื่อของตัวเองเชื่อว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังแล้วทำให้เกิดผลจึงขอคำอธิษฐานต่อกับอาจารย์ทุกท่านเมื่อวานขอบคุณพระเจ้าค่ะ Thank you uh, yesterday that I have a faith that uh, through the prayer of the righteous man righteous servants of Lord and then everything all the diseases can heal. แต่เมื่อวานก่อนที่จะลงไปที่ว่าจะพาพี่เข้าไปซื้อกับข้าวพอดีเราซื้อบอกว่าสงวนสงวนมาอธิษฐานเผื่อคนนี้ก่อน ตอนนั้นหนูปวดมากเลยแต่หนูไม่กล้าแสดงออกว่าหนูเป็นอะไรแต่ว่าหนูเป็นมากเลยหนูหน้ามืดแล้วก็หนูปวดหัวมากเลยบ้านหมุนด้วยเมื่อคืนเมื่อวานเนี้ย During yesterday we pray for our brother here actually my head very very headache very pain yes ในใจทำไมต้องเรียกหนูคนเยอะแยะอะไรเงี้ยทีนี้พอดีพอหนูคิดคำนี้ขึ้นมาคำของพระเจ้าผุดขึ้นมาบอกว่าให้ประกาศเขาประเสริฐทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาส Actually at, uh, yesterday at เมื่อฉันอธิษฐานให้พี่น้องที่นี่ l ริงๆฉั l ร pray, but at the same time, ียวกันฉันต้ e งก e รที่จ r รับใช้พระ p จ้านำคนมาบอก t รื่องทุกอย่างเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ในขณะนี้หนูเดินมาตอนที่เอาอธิษฐานให้เขาลมลมลงมาเหมือนกับว่าพัดในหัวหนูเย็นออกแล้วหนูก็หายเวียนหัวตอนนั้นเลยขอบคุณพระเจ้า Thank God praise the Lord at the same time I pray for the our brother at the same time my e y e s o I feel get better หนูก็ขอบคุณพระเจ้าหนูก็ได้พระเจ้าในหนูก็พาเขาตอนรับเชื่อไปเชื่อว่าถ้าพระเจ้าทรงโปรดเขาก็หายดีแต่ยังไงวิญญาณของเขาก็รอดแล้วขอบคุณพระเจ้าค่ะขอถวายเกียรติพระเจ้า Thank God. แล้ r i e s t e ด r d งพ also y r s n g r r o t h e r to know, to receive Jesus Christ yesterday. Thank God. โอเคมีใครจะพูดอะไรเพิ่มเติมอะไรไหมอาจารย์อาจารย์แต่อาจารย์รเพิ่เติมไหมครับถ้าไม่มีเราก็เข้าสูนส่นก,การเลยนะ Okay, bye. You I have something else to Everybody want to everybody want to any other testimony? Or some just uh thanksgiving. ครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าแต่ก็ที่ผมเกิดอุบัติเหตุ I've been accident before. ตอนโควิดพอดี During COVID 19. หาโรงพยาบาลผ่าตัดไม่ได้ And then go to to s i c k hospital because during COVID 19 cannot do the operation. และอีกอย่างหนึ่ง And then another thing is ผ่าตัดสามแสน The the amount the payment uh, sorry the expenses is about Thai ยบาท is 300,000 Thai ยบาท about 40,000 r i n g g i แต่ว่าม v เงินในครอบครัวแ่สามร้อยแต่ uh, but my, I only have about 300บาท in my uh, in my pocket แล้วก็ตอนนั้นโรงพยาบาลไหนก็ไม่รับผ่าตัดเพราะว <c oughs> uh, ่าเขาไม่ให้คนเพราะมันเป็นโควิด because during COVID 19 so no non hospital to accept any any uh, patient operation. an or do ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าผมไปอยู่โรงพยาบาลวิภาวดี t h a n God that I have go to u uh, Vipavadi Hospital เป็นโรงพยาบาลของคนรวยเขาผ่าตัดกัน It's a hospital uh, It's a rich but for the rich people เพราะฉะนั้นผมอยู่ตรงนั้นโดยการที่ผ่านมาหลายโรงพยาบาลแต่จู่ๆผมไปเข้าโรงพยาบาลคนรวยได้ยังไงไม่รู้ I also I uh, also very surprised how come i can go to a uh, hospital actually is not for people like me it's for the uh, uh, expert. most of them is for the rich man yes uh, thank god i, I believe that is god and god bring me to go there because uh, i want to repent because uh, god called me call me and ask uh, to serve him but i denied I've been denied him before. แล้วก็พนีพระเจ้าตลอด And then I escaped from God many times. แต่พระเจ้าก็แสดงหลายอย่าง Anyway, thank God that u h ah uh, God manifests uh, many things t h r o w into my life. ผมไปส่งของขึ้นลิฟต์ชั้น20มันกระโดจากชั้น20ลงมาติดอยู่ชั้น2อง a and then another accident He said the lift you know 20 s t o r y suddenly the lift uh, accident come down from the 20 story come down to second story and then and we have I have drive before and then also the, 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 the vehicle turn, turn over and then uh, the, the bone uh, the call this because huh? Uh, brick bronze, uh, broken or four pieces. gone นี่คือครั้งแรกครั้งที่สองผมก็ครั้งแรกก็อยู่โรงพยาบาลประมาณประมาณโอครั้งแรกสุดเลยคือแท็กซี่ชนผม Also by accident by taxi ah uh, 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 taxi hit me and then go to uh I uh, wait, I what I call taxi hit me and then I fall down yes แล้วก็กระดูกสันหลังพังอ่า The backbone injured, b r o c k a g n o t injured is broken แล้วก็ผมไปอยู่โรงพยาบาล Stay in the hospital แล้วผมก็นอนเตียงอย่างเงี้ยนอนเตียงเรียบอย่างเงี้ย on the on the normal on the normal bed ลุกไม่ได้ Cannot stand up, cannot wake up ่อไปมปี้แลติ And then one days I feel want to uh want to go to the toilet ผมก็ไอพยาบาลสาว Because of, I I shame to the nurse because I don't want call the nurse to bring me to to ผมบอกว่าพระเจ้าผมไอเขา And then I said Lord <c oughs> I shame to the nurse because I don't want to call them call <c oughs> them พ่อเขาจะเอากระโถนมาให้ผมขี้ใส่ Because they will bring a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  tools for the sick for the patient to to uh to discharge <c oughs> uh you ding you ding ต่อไปผมบอก บอกว่าขอให้พระเจ้าจุดได้ไหมถ้าผมเปวดก็ขอให้กระดูกต่อกันแน่นอน I pray that uh, the Lord may uh, connect again connect my bone my backbone again แต่หมอบอกวิจัยแล้วว่าผมจะต้องนอนฝักฟืนสองเดือน but the doctor said is uh, such accident the the bone broken at least two months to recover แต่ผมอ่านเจอพระคำสดูดีบทที่ เมื่อสิบข้อที่สามสีว่าพระองค์จะไม่ให้กระดูกผมหักสักสิ่งเดียว uh, but I read the Psalms you know uh, chapter 20 verse 30 said I will I will restore your bone I will connect your bone again ผมก็ท่องพระคำข้อนี้จนผมหลับคาพระคำ and then from there I I repeat repeatedly to uh, uh, read these verses พอผมตื่นขึ้นมา t h ่ n ก o o d ุ hmm. ่งนี้นะเมื e อฉันตื่นขึ้นมผมก็ปวดท้องอีกและฉันรู้สึกว่าฉันรู้ส o o t o a i ผมก็ลุกซ้ายก็ไม่ได้แ n ะ t ันก่ n t หมุนตั m น y ผบอกว่าขอให้ผมลุกได้ผมก็ลุกขวาแ n ะ t r นพ t ไก็ลุกได้จริงๆเรเดินเข้าห้องน้ำแต่ก็พรุ a งน go นะแล o ้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเพ่ว่าผมก็ออกจากโรงพยาบาลวันที่สีโดยที่ไม่ต้องนอนสเดือนน

อ่ uh, once accident the by the motorbike ต่อ uh, มาผมก็มาล้มอีกแล้วก็อยู่โรงพยาบาล15วันกระดูกที่3แล้วก็ที่6แล้วก็ที่7เหมือนกัน and then, then also the fall from there because many uh, times of accident I fall down แต่ครั้งสุดท้ายหนักที่สุดแต่ที่จะมาเบตงเนี่ย the last the last accident is be, before I come to betong to serve the Lord in betong ตอนนั้นโควิดกำล uh, ังมากเลย r i g t และผมประพาตัดและ then I doing the operation โดยที่ไม่มีตังค์นะ but no money to do the operation แต่ก็พระเจ้าประดลใจในหมอให้เปิดอยู่ในเซฟของเมืองไทยเพื่อที่จะรักษาผม they have u after that the Lord uh inspired uh the hospital to throw เราเก e บไปก็ s ือเงินทุ l เพื่อสน p l ส h a น o o ability t o pay the b i p l ่า h e ่าใช้จ่ายช่วยคนยากจน t h ว poor แล้วพระเจ้าก็ให้หมอที่มาป่าตัดราตัดมนื้ผมทิ้งตัดเส้นติ่งผิทิ้ง and แล t วเรา o ำกา o ผ e r ตั o ที่น e ่เ r e ่ o ฟ e ้นฟูก my ดูกขอาแลวผมก็จะมาฟักฟื้นที่เบตงแล้วกับน้องสาวอยู่กับน้องสาว Uh, that's why I come here, Betong actually I'm not uh, intended not to serve the Lord only, but I come here to take a rest because after the after the accident, yes. Uh, uh, that's why it doesn't mean that COVID is totally it's bad, no. Sometimes it brings something uh, something different, something special to me. Uh, because of COVID nineteen I can come here and then know many people in Betong here. ด้วยิ่จักรที่อื่นปิดหมดตอนโควิด During COVID-19 many churches closed แต่ผม็นมาโดยตรงมันบอกว่าอย่าอย่าปิดเพราะว่าขีดจักรของเครือข่ายรบก็ไม่เคยปิดซึ่งมันก็เลยไม่ต้องปิด Because our Because our r o m e c a u c h e r s believe that we have to serve the Lord we didn't close our mm hmm. church we <within> didn't close แล้วก็เราก็นมาตการการปกติ Then we serve the Lord have the service as normal แล้วก็มีสมาชิกเอาโควิดมาติดผมผนอยู่นี่ติดโควิดก่อนทุ่น And then I still remember I'm the first person first person u h u h covid u h ah uh, น y ะ感染怎么讲感染感染ันกัน t ัน infested ah uh, infested by the covid 19 n h uh, virus ผมก็อยู่ห้องผมก็อยู่ห้องเด so stay at the u h third floor แต่ผมก็ทำตัวปกติปิด ตัวเองไม่ไม่บอกใครว่าตัวเองติดโควิด During that that t i m e so I think I didn't tell anybody I just keep it as a secret เพราะกลัวสมาชิกกลัว And then all the people scared uh. during COVID 19 the period ไปไปมาๆเราก็ติดโควิดกันครึ่งดวง Thank God Prince, after i s a that uh, the the situation uh, uh, get better a uh, n slow down แล้ะเรารู้ว่าครึ่งหนึ่งติดโควิดอีกครึ่งหนึ่งไม่ติดโควิด ก็เลยประกาศว่าคนที่ไม่ติดโควิดไม่ติดโควิดไม้อยู่บ้านันน t h e เรา we we, we said that t h e people that still uh, without COVID 19 can stay at the home คนที่ติดโควิดทุนนามัสการ and t h ้ n who who have got get the virus we we come and pray in the church พระมาถึงก็บอกว่าทุกคนใส่หน้ากาก and then we say we we just uh we don't เราไม่รู้ว่าโควิดมันก็ติดเราทุกคนเลยไม่ต้องจะใส่หน้ากากทำไม Because we know already everybody including me n uh, o including me I already know we already, wrong. We already uh, infected by the virus COVID-19. แล้วเราตั้งน้ำมันสักการ And then we also uh, serve the Lord during the service. จนว่าสมาชิกในโบสถ์หายโควิดหมด And then after uh, about a few days a n t i l everything get to normal. เลยก็ไปเอาคนที่ไม่ติดมานมัสการกันจนถึงทุกวันนี้ And then t h e y bring all the people uh, our brother sister and bring the service go go back to it just until today สรุป conclusion ขอบคุณพระเจ้าที่เผนเกิดอุบัติเหตุ Thank God praise Lord that the accident bring me to this church just bring me to b e t o n g ข uh, อบคุณพระเจ้าที่เผนติดโควิด Thank God praise Lord that I uh, affected by the the, uh, the virus um, COVID 19 เราถึงได้เห็นหมายสำคัญการอัศาจรรย์บังเกิดขึ้น Because I through community I so see I see so many miracle through the Lord. ขอบคุณพระเจ้าครับ Thank God, praise God. ครับมีใครอีกไหมครับ Anybody want to do testimony? Okay. ไปเล อจารย์อยากจะขอบคุณพระเจ้าก่อนกนสิ่งใดนะครับคือความดีของพระเจ้าเกินครับเกินคัดความคิดของเราครับพี่น้องคืออาจารย์อยากจะเป็นพยานสั้นๆนะครับ just I g e the word of God t h e word of God say the Lord will g r a n t the desire of your heart ก่อนนั้นคืออาจารย์อยากจะเป็นปัพระวจนะของพระเจ้าก่อนนะคือเกี่ยวกับว่าพระเจ้าจะทรงํำสิ่งที่เราประทานเป็นสำเร็จนะครับ Sometimes can long o be it but that can c thing will แน่นอนครับบางทีสิ่งที่เราหวังเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับช้าหน่อยแต่ว่าพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้ามาจริงแน่นอนนะครับเป็นจริงแน่นอนสักวันหนึ่งครับ I've been pastoring for almost more than 20 years now. ก็คืออาจารย์มีประสบการณ์การเลี้ยงดูฝูงแกะ20ปีนะครับ For 7 years I was not traveling out of Malaysia. ที่ผ่านมา7ปีอาจารย์ไม่เคยเดินออกเดินออกจากต่างประเทศนะครับคือไม่เคยเดินออกจากประเทศมาเลเซีย That was my desire to go out to nations to preach the gospel. แต่จริงๆอาจารย์มีใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ชนทุกชาตินะครับคือต่างชาติด้วยนะครับ คือหลายครั้งอายาหญ่อธิษฐานคืออยากจะเดินออกจากประเทศคือประเทศมาเลเซียเนาะมาประกาศข่าวประเสริฐที่ประเทศที่อื่น e a จะไปที่นั่นก็จะไปที่นั่ i ก็จะไป t t ่นั่นก m จ n t ปที่น่นก y จะไปทันกระหาทเนี่ยกพิ่มขึ้นัุนก็ันทุ่วันเลจก็อะากจะประกาศข่าวประเสริ่ให้แก่คนทุกชาติครับ At this moment I have everything. I'm running a church. I have everything. กอทุกวันนี้อาจารย์คือในในกิจจกที่ามาเลเซียมีทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แต่คืออาจารย์มีใจกระหายที่จะออกไปนะครับออกไปประกาศข่าวประเสริฐของเจ้าให้แก่ชนชนทุกชาตินะครับ Before I come here, I have two other places. This year, places. two to go two I I This I I planning was ก่อนที่อาจารย์จริงๆก่อนที่จะมาเบตงนะครับมีสองที่ที่อาจารย์วางแผนที่จะไปนะครับ The first place I want to go is in Thailand also it was in Pattaya อ่ก็คืออ่าจริงๆจะวางแผนจะไปที่พัทยานะครับ I know a pastor there he has called me to go there อพี่กที่นั่นอ่าอ่ที่นั่นมีอาจารย์คนหนึ่งที่อยู่ที่พัทยาชิญชวนอาจารย์ไปไปอ่าไปรับใช้ที่นั่นนะครับ The second place that I want to go is uh, to Medan อ่าอ่า้นที่ที่สองคือเมดานอินโดนีเซียนะครับ but all these things not happen แต่ว่าทุกอย่างทุกสองเรื่องเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นคือพัทยากับเมดานไม่ได้เกิดขึ้นครับ before Chinese New year I went and meet my brother Moses คือก่อนตับตุนจีนนะครับไปเจอพี่น้องโมเสสนะครับพี่โมเสสที่ I, I actually I passing by his place Kuala Kangsar and I go to c h u m a อ๋อก็คือตอนวันนั้นคือเดินผ่านบ้านของอาจารย์พี่พี่โมเสสนะก็คือกำลังไปไปที่เจโมครับ so just had short discussion. แล้วก็ไปคุยกับพี่โมเสสแบบสั้นๆนะครับแล้วก็พี่โมเสสก็มาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเออ เราไปเกี่ยวกับผู้ผรับใช้แล้วก็การรับใช้พระเจ้าที่เบตงนะครับ to, to come and the แล้วก็มาชัดว่าจะเนี่ยมามารับใช้พระเจ้านะครับมาร่วมนมัสก,การพระเจ้ากับพี่น้องที่นี่นะครับแล้วก็วันนาทีนั้นผมอ,อาจารย์ตัดสินใจเลยว่าอยากจะมาให้สำเร็จ because I believe this the opening the me this is I door of God for once เพ a าะฉะนั้นอ,อาจารย์เชื่อว่านี่คือประตูแรก บันแรกที่สำหรับอาจารย์เดินออกจากต่างประเทศเข้าต uh, mm ่างประเทศเพราะว่ามันปิดตั้งมันปิดมาเจ็ปีแล้วครับไม่ไ as, as I step into the, tier, the s t h year the b r e a k t h o u h o m e s คือเป็นเป็นการเจปีที่ครั้งแรกที่เดินออกจากต่างประเทศเข้าอ,ออกจาก and, ประเทศครับก็คือมามารับใช้พระเจ้านอกจากประเทศอของตนเองนะครับ I believe The Lord started once again ผมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะสําหรับ <to S 1> อาจารย์นะ open the, do the doors of the nations for me to go and travel and preach the gospel คือบด <the gospel. S 1> ประตูต่างชาติสําหรับอาจารย์นะครับเพื่อมาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วยนะครับ So I want to encourage each and every one of t h e อ่าในอาจารย์ใหญ่อาจะารย์ินจ,าาจาีชูใจพี่น้องทุกท่านนะครับ you, you might pray something for very long ago in your life but it's not still happening in your life พี่นองอาจจะบางคนอยากจะทําสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับตั้งใจอยากจะทําแต่ยังไม่ได้ทํานะครับ Believe this one day it will come to pass แต่เชื่ออาจารย์เถอะสักวันหนึ่งสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยต้องสําเร็จแน่นอนต้องเป็นจริงแน่นอน Remember this ชื่อจงจงมีความเชื่อเถอะ Because you are praying to the living God เพราะพระเจ้าของเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะครับ The living God hears your prayer พระเจ้าที่ทรงฟังคำอธิษฐานของของเราทั้งหลายแล้วก็พระเจ้าท่งประทานชีวิตให้แก่พเราทั้งหลาย That's นี่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะครับเป็นพระเป็นพระสัญญานะครับบััเป็นพระที่ทำสัญญาของพระเจ้านะครับ He the is g เป็นพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราครับพี่น้อง a k e sure พระเจ้าจะแน่นอนครับ If you believe in him ถ้าเราเชื่อ If you trust in him ถ้าเราวางใจ Your promise will come to pass จริงๆวางวางอาจะทําได้จะสําเร็จจะเป็นจริงสักวันนะครับ Whatever the desire of your heart เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากระหายที่จะทํา Sometimes even you can't speak in a words before God แน่นอนครับทุกคนมีประสบการณ์พ <The S 2> คปย,ยกับพระเจ้า communication to your heart คือด้วย ด้วยสุดจิตสุดใจของเรา Lord, when this thing will ทีนี้บางคนจะคิดว่าเมื่อไรอะสิ่งที่เราอยากทำมันจะเกิดขึ้นเป็นจริง when, when และเมื่อไร่ะผมจะได้รับการรักษาล่ะเมื่อไรอะการเงินของเราสถานการณ์ครอบครัวของเราจะดีขึ้นล่ะพระเจ้ารู้ทุกคนครับเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะครับ <And> และพระองค์จะรักษาโรคของเราจะแก้ไขช่วยกันแก้ปัญหาของเรา so no matter what is your situation trust and believe in God เพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนเราจง วางใจในพระองค์นะครับพี่น้องแน่นอนครับบางทีดูสถานาการณ์เป็นไปไม่ได้เลยครับ But God able break bring God to to แต่พระเจ้าของเราสามารถพาเราเนี่ยข้ามไปอุปสรรคต่างๆนานาเเมนเมนเมน God bless you all thank <ขอ S 1> you much <Jesus. S 1> Alleluia <Hallelujah. S 1> Okay มีใครไหมครับจะ เป็นพยานอันนี้ anybody else สีม่วงกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นคือเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรอกคือนานนมัสการเลยเนาะนมันสก,การพระเจ้าของเราเนาะแล้วก็ให้มีผู้ช่วยคนหนึ่งมาผู้ช่วยคนหนึ่งมายืนยืนตรงนี้แหละย,ยืนตรงนี้แหละนำก่อนนำพี่น้องสารภาพบาปก่อน